สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลดูดวงบาย boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ในช่วงของเดือนหลังของเดือนเมษายน สองพันหกสิบห้า นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มทิศทางของการสลับที่กันได้ในบางตำแหน่งนะครับ แล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ถ้าเห็นไพ่หลายให้นึกไว้เลยว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำเท่านั้นไม่ใช่ไพ่หลายนะครับ ไพ่ใบแรกของคุณนะครับ ได้ไพ่สามเหรียญ สามถ้วย หกดาบ The Magician นะครับ สี่ดาบ ไพ่ The Chariot ไพ่อัศวินถือดาบนะครับ ไพ่ The World ไพ่ เก้าเหรียญนะครับ ไพ่ใบสุดท้ายเนาะ ไพ่เด็กถือไม้ อิทธิพลใต้สำรับได้ไพ่สามดาบนะครับ ไพ่ปรากฏขึ้นมาครบแล้ว เดี๋ยวเรามาอ่านกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ชาวสิงห์ ไพ่ใบแรกของคุณนะครับ ได้ไพ่ Three of Cups เกิดขึ้น Three of Cups เนี่ยเป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีเนาะ แสดงว่าชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์เนี่ยค่อนข้างที่จะออกสังคมมากขึ้น มีแนวโน้มของการติดต่อการสื่อสารกับบุคคลรอบข้างมากขึ้น มีแนวโน้มของการได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากบุคคลรอบข้างนะครับ หรือมีการดื่มกิน มีการสังสรรค์ มีการเฉลิมฉลองกันได้มากขึ้นด้วยเช่นกัน เพราะว่าไพ่สามถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ของข่าวดีด้วย ดังนั้นเนี่ยชาวราศีสิงห์อาจจะมีข่าวดีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาทำให้ตัวคุณค่อนข้างมีแนวโน้มทิศทางที่ดีนะครับ ในเรื่องของอะไรที่จะเข้ามากับตัวตนของคุณเนี่ยมักจะเป็นสิ่งที่เป็นแบบความบันเทิงเริงใจมากขึ้น ถึงแม้ไพ่นะครับจะบอกว่ามีไพ่สามดาบเกิดขึ้นด้วย ไพ่สามดาบมันคือความผิดหวัง ไพ่สามดาบมันคือความอ้างว้าง หรือพูดง่ายๆคืออาจจะเป็นภาวะของความเนกาทีฟด้วย ดังนั้นเนี่ยคือไพ่มันก็แบ่งรับแบ่งสู้นะ อยู่ที่ว่าชาวสิงห์และคณะสิงห์จะตัดสินใจไปในทางที่เป็นทางที่บวกหรือทางที่ลบ ทางที่บวกเนี่ยพยายามออกสังคมไปเที่ยวเปิดหูเปิดตา หรือพยายามเปิดใจยอมรับนะครับ แล้วก็พยายามแบบทำอะไรให้มันเป็นแบบเชิงโพสิทีฟในทางบวก แต่ถ้าเกิดคุณเลือกในทางลบเนี่ยมันก็จะเป็นความ เศร้านะครับ ความวิตก ความกังวล ความรู้สึกแบบมีปัญหา มีอะไรที่มันเป็นความรู้สึกแย่ๆ ความรู้สึกที่มันติดลบ ความรู้สึกที่มันไม่โอเค ดังนั้นเนี่ยไพ่สามดาบเนี่ยปรากฏขึ้นมา คุณอาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเข้าทางลบมันก็จะเป็นปัญหา มันก็จะเป็นอุปสรรค แต่ถ้าเราพยายามมองโลกในแง่ดีแล้วพยายามออกสังคม คุณจะมีคนในสังคมคอยช่วยเหลือ คอย back up ให้กับตัวคุณด้วย เพราะว่าชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์เนี่ยต้องออกสังคมเยอะๆนะครับ เพราะว่าดาวประจำตัวของคุณคือดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์เนี่ยคือดาวที่หมายถึงการเจิดจรัส การที่หมายถึงศูนย์กลาง หมายถึงการเป็นผู้นำนะครับ แล้วคุณจะสามารถมีพลังงานมี energy ที่มีคนคอยช่วยเหลือและก็สนับสนุนที่ดี แต่ในช่วงของประมาณช่วงปลายนะครับ กลางๆถึงปลายเดือนเมษาเนี่ยเป็นช่วงที่ชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์อาจจะต้องระมัดระวัง ภัยจากรอบข้างสักนิดหนึ่ง เพราะดาวราหูเนี่ยจะโคจรนะครับอยู่ที่ราศีเมษใช่ไหมครับ แล้วดาวอาทิตย์จะขึ้นเป็นมหาอุด แล้วถูกดาวราหูเนี่ยดับนะครับ เกิดสุริยคราสได้ อาจจะต้องทำให้เกิดลักษณะของการที่บางคนอาจจะถูกหลอกถูกโกงมีปัญหาเกิดความผิดหวังได้อย่างที่บอกไป ก็คือไพ่สามดาบนั่นแหละ ดังนั้นเนี่ยไพ่ก็เตือนนะว่าระมัดระวังความผิดหวัง อย่าโดดเด่นจนเกินไปแล้วจะมีภัยมานะครับถึงตัว ดังนั้นเนี่ยควรจะต้องพยายามเงียบๆนิดนึงเนาะ ถามว่าทำไมถึงห้ามโดดเด่น เพราะดาวประจำตัวจะขึ้นเป็นมหาอุด มันคือความโดดเด่น มันคือ อะไรที่มันเป็นความที่มันเป็นแบบ สิ่งที่เติบโตพัฒนาไปข้างหน้า แล้วก็แบบอยู่ในที่สว่างไง แต่คุณจะถูกราหูก็คือดาวที่เป็นความมืดเนี่ยดับ มันก็เลยอาจจะทำให้บางสิ่งบางอย่างเกิดเพศภัยอย่างกระทันหันเกิดขึ้นได้ อันนี้ก็ต้องเตรียมมือรับมือรองรับนะครับ แต่ไม่ต้องกังวลเพราะมันมีไพ่แก้ขึ้นมาอยู่จากไพ่ The Magician นะ The Magician แปลว่าคุณสามารถรับมือได้ คุณสามารถเปลี่ยนแปลง คุณสามารถแก้ไขปัญหาได้ คุณสามารถคลี่คลายสถานการณ์ สิ่งต่างๆนั้น แบบให้มันแบบจบลงนะครับ แก้ไขได้ มันมีไพ่ The World มาด้วยนะ ไพ่ The World เนี่ยหมายถึงไพ่ของการจบสิ้น ไพ่ของการเปลี่ยนแปลง การแก้ไข หรือไพ่ของการที่สามารถจบสิ้นและเริ่มต้นใหม่ที่ดีได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยชาวสิงห์และลัคนาสิงห์นะครับ บอกไว้เลยว่ายังสามารถแก้ไขปัญหาได้นะ ยังสามารถจบปัญหาได้นะ ยังสามารถที่จะเคลียร์ปัญหาได้นะ เพียงแต่คุณแค่อย่าโดดเด่นจนเกินไปนะครับ พยายามแบบเขาเรียกว่าอ่อนน้อมถ่อมตนนิดนึง แล้วก็พยายามอย่าทำตัวให้โดดเด่นจนเกินไป เพราะคุณอาจจะถูกเพ่งเล็งและถูกจับตาจากบุคคลอื่นนะ แล้วก็อาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทาง มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายบ่อยนะครับ มีไพ่ The Chariot เกิดขึ้น The Chariot เนี่ยแปลว่าไพ่ของการเดินทางไพ่ของการที่คุณไม่อยู่นิ่งบางคนอาจจะเดินทางข้ามจังหวัดบางคนอาจจะเดินทางข้ามประเทศเลยนะครับมีสองใบเนี้ยแปลว่าการเดินทางแปลว่าคุณอาจจะมีการโยกย้ายการงานหรือบางคนอาจจะมีการโยกย้ายในเรื่องของบ้านก็ได้นะครับที่อยู่อาศัยหรือบางคนอาจจะต้องเปลี่ยนที่ทำงานก็ได้อยู่ที่ว่าแล้วแต่บุคคลว่าจะเปลี่ยนในเรื่องอะไรแต่มันจะมีการเดินทางแล้วก็การเปลี่ยนแปลงเข้ามาและก็อาจจะมีการเกี่ยวข้องกับต่างประเทศได้ด้วยเช่นกันนะครับประมาณนี้เนาะ ทีนี้เรามาดูอิทธิพลในช่วงของเดือนนี้นะครับใครที่กำลังมีปัญหามีอุปสรรคเนี่ย ก็ต้องแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคุณสามารถเยียวยาคุณสามารถแก้ไขคุณสามารถที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างได้ประสบความสำเร็จอย่างที่บอกไปว่ามันจะจบลงจากไพ่ The World นะครับ Magician คือการแก้ไขปัญหานั่นเองใช้สติในการดำเนินชีวิตแล้วคุณจะสามารถ แบบอยู่รอดปลอดภัยได้ประสบความสำเร็จที่ดีนะครับมีไพ่สี่ดาบเกิดขึ้นด้วย สี่ดาบเนี่ยแปลว่าคุณอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการที่ตัวคุณเอง จะมีในเรื่องของสุขภาพอนามัยเนี่ยอาจจะมีการเจ็บป่วยนะครับล้มหมอนนอนเสื่อได้หรือบางคนนะครับอาจจะเป็นในเรื่องของโรคออฟฟิศซินโดรมนะครับหรือบางคนอาจจะเป็นเรื่องของการปวดหลังปวดกระดูกปวดข้ออะไรแบบนี้นะบางคนอาจจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะมีปัญหาในเรื่องของหลอดเลือดนะครับระบบของเหลวในร่างกายสิ่งต่างๆเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังฟื้นฟูแก้ไขปัญหาสักนิดหนึ่งอาจจะต้องพักรักษาหรือบางคนอาจจะต้องมีการลางานเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าอาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้อันนี้คงต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งเนาะ ทีนี้เรามาดูอิทธิพลในเรื่องของการงานกันอีกสักนิดหนึ่งนะการงานของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะมีการแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆต่อยอดพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับเด็กถือไม้เด็กถือไม้หมายถึงจินตนาการความคิดหมายถึงการเรียนการศึกษาเพิ่มเติมก็ได้ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับอาจจะมีเกณฑ์ของการเติบโตการต่อยอดในเรื่องการงานแบบค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งนะครับคุณสามารถเติบโตพัฒนาที่ดีกับในเรื่องของการงานได้เพราะว่ามันมีไพ่อัศวินถือดาบมาเนี่ยระมัดระวังนิดนึงใครคิดใครตัดสินใจอะไรว่องไวรวดเร็วเกินไประวังจะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นเพราะมันมีไพ่สามดาบนะคุณอาจจะผิดหวังหรืออาจจะแบบเขาเรียกว่ามีปัญหาเกิดขึ้นได้หรือบางคนอาจจะต้องกลับมาแก้ไขได้ดังนั้นอย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งรีบเกินไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะไรที่ไม่รู้พยายามศึกษาเพิ่มเติมหาข้อมูลแล้วคุณจะสามารถที่จะไปต่อได้ประสบความสำเร็จที่ดีนะครับ การงานสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะได้ทำงานบางสิ่งบางอย่างที่ได้เริ่มต้นใหม่นะแล้วก็มีการพัฒนาต่อยอดไปแนวโน้มทิศทางที่ดีมากขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยการงานค่อนข้างโอเคอยู่ไม่ต้องกังวลจนเกินไปแต่ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้องรีบเกินไปนะครับเพราะว่ารีบอาจจะเกิดผลเสียหายหรือมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องกลับมาแก้ไขแล้วมันจะทำให้เกิดปัญหาความล่าช้าเกิดขึ้นได้เนาะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างไพ่การเงินเนี่ยขึ้นมาสองใบก็คือมีไพ่สามเหรียญนะครับใครทำการค้าขายการลงทุนเนี่ยค่อนข้างมีลูกค้าประจำมากขึ้นมีแนวโน้มของการเงินประสบความสำเร็จมีคนมาว่าจ้างเรามากขึ้นนะครับใครทำงานเกี่ยวข้องกับ พวกช่างต่างๆอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีคนมาว่าจ้างทำงานมากขึ้นหรือใครทำงานพวกเกี่ยวกับประกันนายหน้าต่างๆอะไรแบบเนี้ยก็จะปิดจ็อบดีลงานได้ดีได้รับโอกาสได้รับสิ่งดีๆลูกค้าสามารถซื้อแล้วซื้ออีกซื้อซ้ำได้สำหรับใครลงทุนทำธุรกิจการค้าขายต่างๆมีโอกาสได้กำไรเข้ามาเป็นกอบเป็นกำนะครับนะก็มีโอกาสดีๆแหละ ไพ่เนี่ยนะครับขึ้นอีกใบหนึ่งคือเก้าเหรียญเก้าเหรียญคือการเติบโตในภาวะการเงินที่ค่อนข้างแบบอู้ฟู่เลยนะ สามารถทำให้การเงินของคุณนั้นเก้าเต็มสิบอ่ะมันแปลว่าการเงินอยู่ตัวมากๆเลยถือว่ามีแนวโน้มทิศทางของการเงินนั้นประสบความสำเร็จมีโอกาสที่จะมีเงินก้อนมีหลักปักฐานในเรื่องการเงินที่เติบโตพัฒนาที่ดีได้บางทีคุณไม่ต้องทำงานคุณก็ยังมีเงินเลยแต่ไม่ได้แปลว่าเงินมันผุดมาจากดินหรือตกมาจากฟ้านะครับแต่มันแปลว่าคุณลงทุนก่อนคุณทำก่อนแต่คุณน่ะมีเงินเข้ามาเช่นบางคนทำค่าเช่านะครับเช่นอสังหาใช่ไหมครับคุณปล่อยเช่าเนี่ยคุณก็ไปทำกิจกรรมไปทำงานอื่นๆไปทำอะไรก็ได้แต่คุณได้ค่าเช่าไงบางคนลงทุนในหุ้นกองทุนคริปโตต่างๆก็มีเงินปันผลกลับมาใช่ไหมครับหรือได้รับเงินกระแสเงินสดจากในเรื่องของการลงทุนก็ได้เช่นกัน คุณเทรดคุณก็ได้เงินแบบเนี้ยเป็นต้นหรือใครลงทุนทำธุรกิจใหญ่ๆอย่างเงี้ยเป็นเจ้าคนนายคนเนี่ยไม่ต้องไปทำงานเองแค่บริหารแค่แบบดูมันก็มีโอกาสที่จะมีเงินงอกเงยขึ้นมานะครับขึ้นมาแบบเนี้ยนี่คือเก้าเหรียญนั่นเองดังนั้นเนี่ยการเงินค่อนข้างอู้ฟู่เลยแต่ถ้าเกิดถามว่า ใครที่ไม่ได้มีการลงทุนไม่ได้มีเงินถุงเงินถังขนาดนั้นแปลว่าไงก็แปลว่าการเงินจะเติบโตพัฒนาที่ดีกว่าปกตินั่นแหละนะครับก็คือได้มากกว่าเดิมหน่อยหนึ่งประมาณนั้นแหละก็ถือว่าโอเคอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของโชคลาภแล้วก็การลงทุนกันบ้างขอโชคลาภและการลงทุนของชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ด้วยนะครับ ไพ่ใบแรกหกเหรียญนะครับ แล้วก็ไพ่แปดถ้วย ไพ่ใบสุดท้ายคือไพ่ Nine of Wands เนาะ ไพ่อยากจะบอกว่าใครที่ซื้อลาภลอยก่อน ใครซื้อลาภลอยเนี่ยมีโอกาสได้รับผลนะครับ ถามว่าถูกรางวัลได้ไหม ก็มีรางวัล มีโอกาสถูกรางวัลนะครับ แต่อาจจะไม่ได้เป็นรางวัลใหญ่จนเกินไปเนาะ ก็อาจจะต้องแบบพิเคราะห์พิจารณาสักนิดนึง อะไรที่มันเป็น ความเสี่ยงเนี่ยก็ต้องบริหารความเสี่ยงสักนิดนึง เพราะว่าคุณมีโอกาสถูกรางวัลแต่เป็นรางวัลเล็กๆ ที่อาจจะไม่ใช่รางวัลใหญ่มากเกินไปเนาะ เพราะว่าเท่าที่ดูนี่คือแปด แปดถ้วยนี่ก็คือไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะ Nine of Wands ก็ยังดูเหมือนแบบลงทุนแล้วได้ผลลัพธ์ก็ยังแบบเหมือนเฉลี่ยแล้วก็ยังขาดทุนอยู่ยังไม่ได้แบบกำไรเป็นกอบเป็นกำ ดังนั้นลองบริหารความเสี่ยงสักนิดหนึ่งสำหรับชาวสิงห์สำหรับลาภลอยนะครับ แต่ยังมีโอกาสถูกรางวัลจากหกเหรียญอยู่พอสมควร ส่วนใครที่ลงทุนในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีนะครับ Bitcoin Ethereum ต่างๆเนี่ยมีผลลัพธ์ในเรื่องของการเงินค่อนข้างดีนะหกเหรียญขึ้นมาแปลว่าคุณอาจจะได้ลักษณะของการเงินที่เติบโตพัฒนาที่ดี มีโอกาสต่อยอด มีโอกาสพัฒนา มีโอกาสที่จะได้รับเอ่อเขาเรียกว่ากำไรเนาะค่อนข้างดีนะ จากไพ่หกเหรียญคือสภาวะของการได้รับบางคนอาจจะได้รับเงินปันผลจากหุ้นกองทุนต่างๆนะครับที่ดีอยู่เนาะก็ยังสามารถที่จะมีแนวโน้มทิศทางที่ดี ส่วนใครที่รู้สึกว่ามีพอร์ตของการขาดทุน หรือมีปัญหาในเรื่องของ mindset สิ่งต่างๆเนี่ยอยากจะบอกว่าคุณค่อยๆลงทุนไปทีละเล็กทีละน้อยนะบางทีการเล่นเร็วเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดผลลัพธ์ที่มีความเสี่ยงสูงมากนะใครเล่นโดยเฉพาะคริปโตเคอเรนซีถึงแม้จะเป็นในช่วงของขาบวกนะคุณจะสามารถได้รับการเติบโตการพัฒนาที่ดี แต่ในบางครั้งคุณก็อาจจะติดลบได้ เพราะว่าบางทีคุณอาจจะลงทุนไม่ถูกจังหวะ ถ้าเกิดคุณยังไม่สามารถที่จะแบบ control ในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกได้เนี่ยบางทีคุณอาจจะอยากออกจากตลาดไปเลยนะ หันหลังไปเลย เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าแบบลงทุนผิดหรือเปล่า หรือว่ายังไงทำไมพอร์ตมันแดงอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นเนาะ ก็อาจจะต้องแบบค่อยเป็นค่อยไปสักนิดนึง ถัวเฉลี่ยไปนะครับสำหรับใครที่ยังขาดทุนอยู่ อาจจะได้รับผลตอบแทน แล้วก็มีผลกลับมาเป็นขาบวกได้ เพราะว่าในเรื่องของกองทุนรวมนะยังติดลบนะครับ ส่วนใครซื้อในเรื่องของหุ้นไทยนะ ก็ยังมีโอกาสเติบโตได้บ้าง แต่มันก็ยังค่อยๆเป็นแนวโน้มขาลงแล้ว ส่วนคริปโตเคอเรนซีอันนี้ส่วนทางขึ้นไปเลย มีโอกาสเป็นขาบวกนะครับ เพราะว่าตอนนี้วันที่อัดเนี่ยคือเขียวขจีมากนะครับ พุ่งแรงมากเลยตอนนี้กำลังอยู่ในช่วง blue chip แล้วนะครับ ก็ ก็มีโอกาสถูกรางวัล นะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีโอกาสของการเติบโตได้จากคริปโตเคอเรนซีนะครับสำหรับใครที่ต้องการหรือชอบหรืออยากจะลงทุนนะครับ ก็สามารถแบบปรึกษาได้ข้างล่างนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ